สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหมอมนูญลั่นรับประกันปีนี้วัคซีนไม่พอใช้ทั่วโลกไทยควรเร่งฉีดให้ชาวไทยและแรงงานต่างชาติทันทีอย่าให้คนอีกครึ่งประเทศรอถึงปีหน้านายแพทย์มนูญ ลีชเวงวงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคระบบทางเดินหายใจโรงพยาบาลวิชัยยุทธได้โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กใจความว่าหลายสิบประเทศเริ่มฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประชาชนของตนเองปีนี้รับประกันได้เลยว่าวัคซีนไม่พอใช้ทั่วโลกไทยสั่งวัคซีนโควิด สิบเก้า จากซิโนแวคประเทศจีน สอง ล้านโดสเริ่มเดือนกุมภาพันธ์และวัคซีนจากบริษัทแอสตราเซเนกาอีก ยี่สิบหก ล้านโดสเริ่มเดือนพฤษภาคมเจรจาขอซื้อเพิ่มจากแอสตราเซเนกาอีก สามสิบห้า ล้านโดสรวมเป็น หกสิบสาม ล้านโดสสำหรับคนไทย สามสิบ กว่าล้านคนปีนี้เพราะต้องฉีดคนละ สอง โดสผมขอเสนอความเห็นว่าประเทศไทยควรจะเร่งฉีดให้คนไทยและแรงงานต่างชาติคนละหนึ่งโดสในปีนี้ดีกว่าให้ประชาชนอีกครึ่งประเทศรอถึงปีหน้าเรามีวัคซีนเพียงพอให้ฉีดสองโดสสำหรับบุคลากรทางการแพทย์และกลุ่มเสี่ยงและหนึ่งโดสสำหรับคนที่เหลือยังไม่รวมเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีและหญิงตั้งครรภ์รอการศึกษาเพิ่มเติมถ้าดูประสิทธิภาพของตัวอย่างวัคซีนไฟเซอร์วัคซีนเริ่มลดการป่วยและเสียชีวิตเมื่อรับวัคซีนไวรัสโควิด สิบเก้า หลังจากวันที่ สิบสี่ ของการฉีดวัคซีนเข็มแรกที่ต้องฉีด สอง โดสก็เพื่อให้วัคซีนมีฤทธิ์ป้องกันการป่วยเมื่อรับเชื้อระยะเวลานานขึ้นคนที่ได้วัคซีน หนึ่ง โดสปีนี้ให้ฉีดซ้ำอีก หนึ่ง โดสเมื่อไหร่ที่สามารถสั่งวัคซีนเพิ่มปีหน้าผมคิดว่าวิธีนี้อาจสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ได้ดีกว่าให้ สอง โดส สามสิบ กว่าล้านคนปีนี้และให้คนอีกครึ่งประเทศรอฉีดวัคซีนปีหน้าขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ